ไป หลวงพ่อที่เคารพวันนี้ลูกได้นำสังฆทานมาถวายหลวงพ่อชุดหนึ่งชุดใหญ่ เพื่อจะอุทิศให้แก่ทหารตำรวจและวีรชนที่บ้านร่มเกล้าทั้งที่มีชีวิตอยู่และทั้งที่เรียบร้อยไปแล้ว ก็ตาม และต่อไปจะนำสังฆทานนี้มาถวายเพิ่มขึ้นอีกยิ่งยิ่งอยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่ากระผมทำดังนี้จะมีผลแก่ผู้เป็นและผู้อยู่ที่ร่มเกล้าหรือเปล่าขอรับ
มีผลแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีผลวัดท่าซุง
โอ้นี่ชัดเจนเลยเหรอครับเนี่ย
ท่าน
โอ้มีหน้าเราว่าเทศถึงไม่ได้ มาทุกคืน
พอเทศเราไปเทศอย่างเดียว
ไม่เคย
ความจริงเขามีผลนะ
ครับครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ตายไปแล้วนะ
ครับ
พอถามปุ๊บท่านก็บอกได้เลย พระท่านบอกเขาไปอยู่ที่นี่บอกว่า
อ๋อ
อะไร3 ใน 4เขาได้รับ
3 ใน 4แล้วครับ
โอ้ แหมมันเข้าล็อกอีกแล้วไม่ใช่หวยนะ
แม่นี่ ไม่ใช่แหมผมว่าหลวงพ่อนี่คงจะสายตายาวนะนี่เขาทำมา34 บาทพอดีเลยนี่ในซองนี่โอ้
นั่นเลย เจ้าพอก็ถามพระท่านก็บอก
348
จำนวนที่ตายเนี่ย อะไรนะ
แปลก ผมว่าไปเรื่อยๆงั้น ก็ใช่ว่าอุปจารสมาธิเกิดขึ้น ครับอ๋อถ้าหากว่าเราตั้งใจอุทิศไปให้อย่างนี้
คือว่าคนที่พร้อมรับมี3 ใน 4ได้1 ใน 4ถ้าไม่พร้อมรับ
ครับครับครับ
เพราะอะไรไหม
ครับเพราะอะไรพ่อครับ
เพราะเขาไม่พร้อมรับ
แหม
ถ้าท่านบอกอย่างนั้น
อ๋อ
พระท่านอยู่ที่นี่
โอ
แต่ว่าจะถามมาแท้ปรึกษาท่านแต่มันหนัก
้ อ๋อ
พอถามมาท่านก็ไม่ต้องปรึกษาท่านตอบเลย
ครับครับ
ท่านบอกเลย
เอ๊ะอย่างคนไปรบที่หลวงพ่อมันก็ตั้งใจจะต้องฆ่าเขาให้ตายหรือว่าต้องมีการเป็นการตายที่อย่างนี้เขาจะมีจิตเป็นกุศลได้หรือครับหลวงพ่อ
จิตเป็นกุศลมีสิ
อ๋อ
ทำไมจะไม่มีล่ะกุศลแปลว่าฉลาดใช่ไหม
มีตอนไหน ครับครับครับ
อันดับแรกต้องการไม่เลี้ยงก็ได้ไปเลี้ยง
โอ้ ตายแล้วจะได้โบนัสต่อ <laughs> ต่อหนึ่ง
ความจริงคนที่รบกันเขาไม่ได้โกรธกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เขาไม่โกรธกันไม่มีอารมณ์เศร้าหมองตัวนั้นมันไม่มี
อ๋อ
ทุกคนทำงานตามหน้าที่นี่จิตนะมันเบานะ
อ๋อ
ถือว่าเบาและประการในสอง นักรบที่นับถือศาสนาใดศาสนาหนึ่ง เวลาจะเข้ารบก็คิดว่าชีวิตอาจจะต้องตายก็ได้
ครับ
ถ้าพลาดพลั้งก็นึกถึงพระอย่างเราก็นึกถึงพระใช่ไหม
เป็นความจริงครับเรื่องนี้ครับ
จะเห็นว่าทหารแค่30 คนมีพระ2 กองพล
ครับครับ
ไปช่วยรบ
อะไร
จำได้ไหม ทหาร30 คน มีพระไปช่วยรบ2 กองพล
โอ้ทำไมถึง
เพราะอะไรไหม
เพราะอะไรพ่อครับ
คนละ3 พวงเต็ม
อ๋อ แหมคิดตามไม่ทันเลยโอ้
โอ้
จริงนะ
เทียบแตะเชียว ฉัน
ครับ
เจอมาแล้วเมื่อเคยเยี่ยมทหาร ตำรวจตามชายแดนเคยเยี่ยมมาแล้ว
ครับ โอ้เตรียมเต็มอัตราศึกเลยนะ
ใช่มีกันหนึ่ง
อ๋อ
ไปเยี่ยมเขาบอกไอ้หนูใครเป็นหัวหน้าฐานบอกผมครับ บอก ภายใน4 วันนี้ระวังจะถูกตีนะ
โอ้โห
ทีแรกเคยถูกตีด้านนี้ใช่ไหมเขาเคยมาตีก็บอกใช่ครับแต่คราวนี้มันจะมาด้านทิศนี้ด้วยนะ
โอ้
เขาบอกครับครับครับบอกจะระวังไว้แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ถ้าเธอนึกถึงพระที่คอ
โอ้
เขาก็เลยปลดมาพวงมันเต็มไปหมดเลย เขาบอกหลวงพ่อครับองค์ไหนไม่ดีบ้างครับ
โอ้
ไม่เอาออกใช่ไหม บอกไอ้น้อยทำงั้นไม่ถูกพระที่ให้มาเขาทำดีแล้วทุกองค์
โอ
เขาอาศัยพุทธบารมีใช่ไหม
้ ครับ
เอางี้ดีกว่าปลุกซะเลยดีกว่ารวมเลยเพราะจะไม่ปลุกให้
อ๋อ
บอกเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับหลวงพ่อครับถามใหม่ผมมีในที่พักที่นอนอีก2 ฟอง มันไม่เอามาอีก2 พวง
อ๋อ
เดี๋ยวทั้งหมด30 คน2 ถาดปูนเลย
โอ้โห
ไม่ใช่วางเต็มถาดปูนมาเลยนะ
ครับครับ
โอ้โหไอ้หนู นี่ถ้าเวลารุกนะเองคล้องเต็มได้นะ ถ้าเวลาถอยออกซะมั่งนะ
อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
พระนี่ออกสนามรบมากกว่าคน
ครับครับครับ ก็เป็นนั้นว่า ก่อนไปเขาก็นึกถึงพระถึงเจ้า
ใช่
กำลังรบก็นึกถึงพระถึงเจ้า
นี่เรื่องความจริงนะ
อ๋อ
เรื่องความจริงก่อนจะไปเขาก็นึกถึงพระ
ครับ
แต่ก่อนจะเข้าไปยิงกันก็นึกถึงพระ มันก็มีอยู่ตอนหนึ่งตอนที่โยนใต้ใกล้แตกใช่ไหม
ครับครับ
พอรบกันหนักไปใน2-3 วันก็แตก
อ๋อ
ก็มีคราววันนั้นก็บังเอิญไม่ทราบว่าเขาเป็นวันอะไรไม่ทราบ เนี่ยย่องไปที่สี่แยก แยกจากนรกไปมนุษย์ไปเทวดากับพรหมนี่นะ
ครับ
คือว่าไปเดินเล่น ก็ไปเจอคน40-50 คน
โอ้โห
มนุษย์เนี่ย
ครับครับ
แล้วก็นั่งอยู่ที่นั่นตามว่าจะไปนั่งทำไม ผมมาดักดูคนลงนรกครับ
อ้าว
ถามทำไมล่ะวันนี้โดน2 วันนี้โยนรกกำหนัก มันยิงกันตายเพราะทำบาปมันต้องลงนรก ก็เลยถามว่าคุณพบได้กี่คนล่ะ เขาทราบยอดคนตายแน่นอนเพราะความเป็นทิพย์ใช่ไหม
อ๋อครับครับ
ก็บอกยอดคนตายเท่านี้ครับแต่มันมาหน่อยเดียวไม่ถึง1 ใน 4
โอ้โห
เพราะอีกนอกนั้นไม่รู้ไม่ทราบไปไหนก็เลยบอกเอางี้ก็แล้วกัน เราไปถามเจ้าของบัญชีดีกว่าว่าไปไหนกัน
อ๋ออ๋อมีการถามเจ้าของบัญชีได้นะ
ก็เลยไปฉันก็เลยพาพวกเดินขบวนไป40 คนเศษ
อ๋อ
ไม่ใช่43นะ
ครับครับ เสียงดัง
เมื่อกี้พอพูดกันดันเป็นหวยแล้ววังมันจะมือมันจะรวยใหญ่
ครับปากผมก็เลยพลั้งไปสามสี่
พอไปถึงท่านลุงก็คือนายบัญชีนั่นที่นี่ลุงจริงๆนะลุงฉันจริงๆในฐานะเป็นลุงจริงๆแต่ว่าพญายมเนี่ยมีฐานะเป็นพี่มาก่อน
เออ โอ้
ก็ไปถามท่านลุงครับ อยากจะทราบว่า 2-3 วันเนี่ยโยนรบกันหนักมันตายกันมาก แต่พวกนี้เขาบอกว่าคนผ่านหน้าเข้าไปนรกมันน้อยเต็มที
เออ
ลุงท่านเป็นคนเฉยๆแต่ไม่เคยพูดนะ
ครับครับ
ลุงพุทธก็พูดแทน ลุงพุทธก็บอกว่า ทำไมฉลาดมากแบบนั้นน่ะถ้าโง่อีกนิดเดียวจะรู้มันฉลาดมากไป
อืม
ถามท่านทำไมล่ะเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันกลัวตาย ก่อนจะยิงกันในขณะยิงจิตมันนึกถึงพระที่คอ บางคนยังนึกถึงพ่อถึงแม่ที่บ้าน ทั้งหมดนี้เป็นลมที่เป็นกุศลตายจากความเป็นคนปุ๊บไปสวรรค์ทันที
โอ
นี่มันไปสวรรค์มากกว่านรกใช่ไหม้
้ โอ ครับไม่ต้องมาทำสังฆทานไปตีลวดไปเลยนะ
ความจริงพวกนั้นไปแล้วไม่สมบูรณ์แบบหรอก
ไม่แน่ ต้องถวายสังฆทานก่อนนะ เออ
เป็นว่าคนพวกนี้เขาพร้อมรับ
อ๋อ
ได้ทันทีนะ
ครับครับ
แล้วต่อมาก็มีเด็กๆนักเรียนที่โรงเรียนอุทัยวิทยาคมมาเขามาฝึก ระยะนั้นนะฝึกกรรมฐานแกไม่รู้เรื่องเรื่องนี้เลย ให้แกไปนักพญายมแกบอกรูปร่างลักษณะคนถูกหมดเท่าที่เรารู้จัก
โอ้
ไปที่นั่นแกบอกว่ามีร้อยเอกคนหนึ่ง ไปยืนอยู่รอการสอบสวน พอไปถึงปั๊บลุงก็เลยให้คนที่กำลังสอบสวนก่อนออกไปก่อน ใครๆลุงท่านรู้ใช่ไหม
ครับครับ
ก็เรียกคนนั้นเข้าไปแล้วถามท่านก็ไล่เวทเรื่องที่ทำบาป
โอ้โห
ไล่ทุกอย่างถูกต้องหมด
อ๋อ
แต่เนื้อว่าเจ้าทำบาป
ครับ
นี่มาไล่เรื่องบุญ ไล่เรื่องบุญก็ถูกต้องอีกแต่ว่าเจ้าตัวขั้นข้อหนึ่ง
อะไรครับหลวงพ่อครับ
บอกไม่ได้พูดถึงผมรบเพื่อชาวบ้านที่อยู่เบื้องหลัง
โอ้
ผมรบแต่ผมไม่ได้หวังอะไรในพื้นที่นะแต่ยศถาบรรดาศักดิ์
ครับ
ผมหวังป้องกันบรรดาญาติพี่น้องที่อยู่เบื้องหลังเป็นส่วนใหญ่จะได้มีความสุขอันนี้มันเป็นบุญนะครับ
นั่นไง
ลุงตบโต๊ะปังเลยไอ้นี่เก่งมากมึงไปสวรรค์ก่อน
อ๋อ โอ้โห
ไอ้เด็กมันก็ตามไป
ครับ
มันตามติดไปเลยนะ
ครับครับ
พอตามติดไปก็บอกว่าวิมานแกไม่ค่อยผ่องใสเหมือนเทวดาอื่น
โอ้เพราะอะไร
เศร้าๆไปหน่อยก็จืดๆไปหน่อยไม่ผ่องใสมากใช่ไหม
ครับครับ
ตัวเองขึ้นประดับเป็นที่ก็ไม่ผ่องใสก็ถามว่าทำยังไง ก็เลยบอกไอ้หนูจะเพิ่งถอนสมาธิ
โอ้ ครับครับ
ถามเขาก่อนว่าจะถวายสังฆทานให้เอาไหม เขาบอกว่าเอาแล้วเด็กมันไม่มีทุน
อ้าว
ใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่จะถวายสังฆทานเวลานี้จะเรียนกรรมฐานอยู่บนกรรมฐานนี่หนักมาก
แล้วกัน
อย่างที่ส่งผลที่บนนี้เอาไหมเขาบอกดีใจมากเพราะวันนี้หนักหนักมากกว่าอย่างอื่น
โอ้
หนักมากกับสังฆทานเขาก็เด็กก็เลยให้เวลานั้น พอให้ปั๊บปีมานผ่องใสทันทีเครื่องประดับของตัวเองก็ผ่องใส
โอ้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจริงกันแล้วมันตายไปสวรรค์ก็ยังได้นะ
โอ้อย่างนี้ผมก็สบายใจนะผมจะตายเวลาไหนก็ไม่เป็นไรเวลานั้นก็ขอที่ส่วนกุศลไปได้วิมานผมก็คงสว่างสวัยนะ
เอางี้ก่อนที่ไปจองไว้ก่อน
เจาะเจาะเจาะ
ไปเขียนเบอร์ติดไว้เขียนชื่อว่าที่นี่ของยกทรงจ้า
ครับแม่น่าปลื้มใจนะ โอ้โหจิตเป็นกุศลจะตายขนาดไหน
ความจริงอาจารย์ทำนี่ก็เป็นมหากุศลนะถามเนี่ย
อ๋อ
ถามแล้วก็ตอบที่เป็นธรรมทานนะ
ครับครับ
บุญใหญ่มาก
อ๋อ
ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ทำเป็นทานชนะทานทุกอย่างกันนะ
อ๋ออ๋ออย่างนี้ก็ตายได้สบายแล้วเด็ก
ถ้าเวลาตายนะ
ครับครับครับ
ก่อนจะตายหมาจะหอน เพราะอะไรไหม
ครับครับ
เทวดามารับมาก
โอ้แล้วทำไมมาเป็นเสียงหมาครับ
เพราะเทวดาองค์ต้นธรรมทานท่านโฆษกเทพบุตร
อ๋อ เอาละครับลบเวลาท่านที่เคารพมาเกือบ8 นาทีแล้ว ก็เป็นอันว่าจะจบ